สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐกาญจน์ ประเสริฐจิตสรรนะคะ ขออนุญาตสาธยายธรรมนะคะ หากธรรมนี้ ผิดพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย และขอกราบสวัสดีทุกๆคนนะคะ ขออนุโมทนากับทุกคนณที่นี้ด้วย และขอกราบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณที่แห่งนี้ และ อาจารย์ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า คุณวัญชิตาวัญชานนท์นะคะ หากสาธยายธรรมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะคะ ธรรมที่เกิดจากใจ ทำให้เราผ่านชีวิตคนเรา ผ่านมา หลายสิบปี แต่ทุกคน ไม่ถึงร้อยปีสักคนนะคะ เพราะอะไรที่ว่าพูดไม่ถึงร้อยปี เพราะว่าเราจะสังเกตเห็นว่าในแต่ละวันจะมีคนตาย ซึ่งผ่านเข้ามาในชีวิตเรา เดี๋ยวเพื่อนเราตาย เดี๋ยวญาติตาย เดี๋ยวคนนู้นคนนี้ตาย ฉะนั้นการที่เราจะ ทำอะไรก็ช่างในแต่ละวันนะคะ ให้พิจารณาสิ่งที่เรากระทำในแต่ละวัน ฝึกมันเป็นคนดี ทำความดีในแต่ละวัน เพราะตัวนี้มันจะทำให้ใจของเราเนี่ย เกาะติดในธรรมนั้น ดิฉันชอบไอ้ปริศนาธรรมอันหนึ่งนะคะ ที่บอกว่า คนเราน่ะเกิดมาในสี่สถาน หนึ่ง คือ เกิดในที่มืดแล้วก็ไปมืด เกิด อันนี้อันที่หนึ่งนะคะ อันที่สอง เกิดมืดไปสว่าง อันที่สาม เกิด เกิดมืดไปมืด แล้วก็เกิดสว่างไปสว่าง หมายถึงคนเนี่ย มันจะมีอยู่สี่จำพวกในการเกิด แต่กว่าจะได้เกิดแต่ละคนนะคะ เกิดยากมาก เพราะว่าในการที่เราเกิดมาแต่ละคนนั้น ไม่รู้หรอก บางคนถามตัวเองเหมือนกันว่าเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่อทำอะไร ให้รู้ไว้นะคะ คนที่ได้เกิดเป็นคนนี่เกิดยาก แต่ถ้าได้เกิดแล้วให้ใช้ร่างนี้ทำอะไรก็ได้ที่ดีที่สุดในชีวิต แล้วเกิดมาเพื่ออะไร เพื่อแก้ไขในสิ่งที่ผิด ถ้าเราทำผิดอะไรไว้ เพราะคนเรามันเกิดมาทุกภพทุกชาติ มันก็จะอาจจะไปสร้างกรรม กับคนนู้นคนนี้เราไม่รู้ แต่เราเกิดใหม่ เราก็จะจำสิ่งที่เราเคยทำไม่ได้ ไม่ต้องเอาชาติไหนค่ะ ชาติปัจจุบัน ก็เราก็จำไม่ได้ว่าเราทำอะไรกับใครไว้ พอเล็กๆก็ทำอะไรกับใครไว้เราไม่รู้ แต่พอเราแก่มาแล้วเราย้อนไปในชาติปัจจุบันเรายังจำไม่ได้เลยค่ะ ฉะนั้นฝึกทำตัวเองให้เป็นคนดี โดยการทำดีในแต่ละวัน แค่รักษาศีลห้าง่ายๆนะคะ เอ่อขอ สาธยายทำเรื่องเรื่องหนึ่ง ซึ่งมีคนหนึ่งเกิดในที่ ยากจนมาก เป็นคนจน แล้วก็ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ แต่ด้วยปณิธานอันแก้วกล้านี้ก็คือตั้งใจไว้เลย ถ้าฉันไม่ได้เรียนหนังสือ อย่างน้อยฉันก็ขอให้คนที่อยู่รอบข้างฉันที่ฉันได้เห็นเนี่ย ได้เรียนหนังสือสูงๆ ชายคนนี้เกิดมาในครอบครัวที่ยากจน มีอาชีพคือถีบสำล้อ ถีบสำล้อใช้แรงกายหาเงิน แต่ด้วยความที่ว่าชายคนนี้เป็นคนที่จิตใจดี มองดูเด็กๆที่ผ่านมาบางทีก็ไปรับไปส่งนักเรียนไปโรงเรียน อยากให้เด็กได้เรียนทำความดีตั้งแต่นั้นมาตั้งปณิธานไว้ว่าจะเก็บเงินไว้ให้ได้เยอะที่สุด แล้วเอาเงินนี้ไปทำบุญกับการศึกษา ก็ทุกครั้งที่เก็บเงินได้ในแต่ละปี ด้วยความยากลำบากป่วยแค่ไหนก็ พยายามเจียดเงินรักษาตัวเอง แล้วก็ให้มีแรงที่จะปั่นสำล้อ เสร็จแล้วก็เอาเงินนี้ไปบริจาคให้เด็กกำพร้าหรือเด็กที่ยากจนให้เขามีโอกาสได้เรียน ทำงี้ทุกปี จนโรงเรียนบางโรงเรียนที่อยู่บ้านนอกนี่ เห็นชายคนนี้มานี่รู้สึกมีความภูมิใจถึงเขาจะยากจน แต่ว่าโรงเรียนไม่เคยดูถูกชายคนนี้เลย พอเดินเข้ามาในโรงเรียนในสภาพที่บางทีเสื้อผ้าก็ไม่ได้ใหม่ๆนะคะ แต่ด้วยความที่ชายคนนี้เป็นคนจิตใจดี ครูบาอาจารย์ยกมือไหว้หมดเลยค่ะ เวลาชายคนนี้เข้าไป และโรงเรียนที่อยู่ในละแวกชนบทที่เขาอยู่เนี่ยเขาจะไปบริจาคให้โรงเรียนที่ยากจนพยายามเอาเงินไปบริจาค เขาได้มาจากไหนได้จากแรงงานหยาดเหงื่อของเขานะคะ ที่ทำในแต่ละวัน เขาตั้งใจว่าเขาจะทำอย่างนี้จนชั่วชีวิตของเขา แม้เขาตายเขาก็อยากฝากชื่อไว้ แต่เขาบอกว่าไม่ต้องบันทึกชื่อเขาไว้หรอก เขาขอแค่ว่าให้เด็กๆได้เรียน เพราะเขาไม่มีโอกาส เขาก็ เช้ามาเขาไม่มีอาหารกิน เขาก็พยายามซื้อของน้อยๆเพื่อให้มีเงินเก็บ ทำไปเรื่อยๆจนเขาอายุมาก ปั่นไม่ไหว แต่เขาก็พยายามไปโรงเรียน เอาเงินเก็บทั้งหมดให้โรงเรียน และวันหนึ่งเขาก็จบชีวิตลง แต่ด้วยบุญที่เขาทำกับโรงเรียนต่างๆ ทุกคนไว้อะไรกับเขา โดยการเอารูปเขานี่ติด ติดไว้ที่ฝาข้างโรงเรียนว่าผู้นี้ คือคนที่มีอุปการะคุณ ในขณะที่ผู้ปกครองบางคนรวยๆรวยมาก แต่ไม่เคยคิดจะบริจาค พอมองเห็นรูปที่ติดไว้ตกใจว่า เอ้อ ทำไมผู้ชายคนนี้ปั่นสำล้อเคยพาฉันพาไปนู่นไปนี่ทำไมมีรูปติด เพราะอะไร เพราะว่าเขาทำความดีนะคะ ทำความดีถึงแม้เขาจะมาในที่มืด แต่เขากลับสว่างไปก่อนที่เขาจะจบชีวิตลง ได้เกิดเป็นคนใช้ร่างนี้ทำบุญให้ได้มากที่สุดนะคะ และอธิษฐานให้กลับบ้านพระนิพพาน เพราะว่าถ้าไม่กลับนิพพานในชาตินี้ เกิดไว้ในภพภูมิใดก็ตาม แม้แต่ในภพภูมิที่ต่ำ คืออบายภูมิ หรือภพภูมิที่สูง คือเทวดานางฟ้า สุดท้ายก็ต้องหมดอายุไข ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด ทำดีก็ขึ้นข้างบนนะคะ ทำชั่วก็ลงนรก เวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ไม่จบไม่สิ้น หากเราตั้งใจทำความดี รักษาศีลห้า ทำใจให้บริสุทธิ์ มันทำใจในแต่ละวันทำความดีในแต่ละวันเมื่อจบชีวิตลงหรือหมดอายุขัยลงเราจะไปสู่ภพภูมิที่ดีชีวิตคนเราไม่ยั่งยืนนะคะบางคนกรรมใหญ่ตัดรอนอาจจะไปก่อน ในเวลาที่ไม่เหมาะสมบางคนตายตั้งแต่อายุยังน้อยๆ เมื่อจบชีวิตลงเราไม่สามารถจะหาบุญกุศลใดติดตัวเราไปได้เลยนอกจากความดี หากเราขอกลับบ้านพระนิพพานทำให้ดีสุดจิตสุดใจทำใจให้บริสุทธิ์เมื่อถึงวันที่เราไปเราอาจจะไปได้โดยที่ไม่ต้องร้องขอกับใครบุญบารมีเราต้องสร้างเองเราขอใครไม่ได้บางคนทำแต่ความชั่วเช่นฆ่าสัตว์ทุกวันฆ่าสัตว์ทุกวันแต่ละวันนี่ฆ่าร้อยสองร้อยตัวไม่มีความดีติดตัวไปเลย พอถึงวันที่จบชีวิตลงญาติมิตรมากระซิบข้างหูสัมมาอรหัง แต่ชายคนบางคนนี่ไม่เคยทำความดีฆ่าสัตว์ทุกวัน พอเขาสัมมาอรหังญาติกระซิบบอกที่หู จำได้แต่คำว่ากุถังกาละมังเตรียมถังฆ่าสัตว์อย่างเดียว อย่าให้ชีวิตจบ เสียเปล่าที่ได้เกิดเป็นคนก่อนที่ชีวิตจะหมดอายุไขหรือกรรมใหญ่ตัดรอนนะคะ ดิฉันขอสาธยายธรรมในวันนี้เพียงแค่นี้ค่ะหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ